สวัสดีค่ะ ช่วงศิลป์สโมสรวันนี้อยู่กับดิฉันกันดาแย้มบุญเรืองนะคะ คุณผู้ชมคะศิลปะบอกเล่าเรื่องราวได้มากมาย รวมถึงเรื่องราวของคนไร้บ้าน กลุ่มคนที่มักจะถูกมองข้ามค่ะ แต่ไม่ใช่สำหรับศิลปินคนนี้นะคะ เขาเลือกใช้ข้างถนนเป็นแกลเลอรี่ สร้างงานศิลปะเล่าชีวิตคนไร้บ้านค่ะ ซึ่งงานของเขานะคะไม่เพียงไม่ได้เงินค่ะ รวมถึงยังไม่ได้มีใครจ้างสักบาท แต่ว่าวันนี้ค่ะเขาเดินทางจากอเมริกานะคะ กลับสู่บ้านเกิดเมืองไทย ศิลปะเหล่านั้นก็ยังคงทำหน้าที่เดินทางต่อไปค่ะ ศิลป์สโมสรวันนี้ชวนคุณผู้ชมเปิดประตูดูชีวิตคนไร้บ้านไปกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ คุณไพโรจน์ พิเชฐเมธากุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามแรกที่อยากถามเลยคือทำไมต้องวาดรูปคนไร้บ้านด้วยคะ
ครับก็คือเอ่อจริงๆแล้วปกติผมไม่ได้วาดรูปคนไร้บ้านนะฮะผมวาดรูปเอ่อเกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวอื่นเรื่องเกี่ยวกับกราฟฟิตี้หรือวัฒนธรรมของอเมริกากับเมกับที่ไทยที่ตอนที่อยู่ที่นู่นนะครับผมแต่
ค่ะ อืม ก็คือศิลปะร่วมสมัย
ใช่ครับผมเป็น
ทั่วไป
contemp ทั่วไปครับผม
คอนอืม
แต่พอดีมีคืนนึงครับผมผมกลับจากมหาลัยตอนตีสอง
ค่ะ
แล้วผมก็เจอเอ่อคนไร้บ้านอ่ะคนแก่ประมาณอายุเจ็ดสิบ โดนคนดำทำร้ายอยู่โดนโดนเหมือนโดนต่อยโดนอะไรเงี้ยผมผมเห็นอยู่แต่ผมไม่ไม่ช่วยเขาครับผม
ค่ะ
ตัดสินใจเดินกลับบ้านตอนนั้นก็เดินกลับบ้านไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสักหกโมงเช้า
ค่ะ
ก็คิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ ทำไมเราไม่ช่วยเขานะอะไรเงี้ยอืมเรากลัวอะไรตอนนั้นก็เลยเดินกลับไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็ไม่เจอคุณลุงเขาแล้วครับผม ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราเป็นศิลปินทำไมเรา เอ่อช่วยเหลือสังคมไม่ได้เหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าจะ อ่า ทำงานเพื่อช่วยสังคมดีกว่า
อืม
ก็เดินไปที่มหาลัยตอนนั้นครับผมอยู่ที่ซานฟราน Academy of Art
ค่ะ
ไปเอาของทั้งหมดที่อยู่ที่สตูดิโอครับผมออกมาอยู่ข้างถนนครับผมก็เริ่มเขียนรูปช่วยคนไร้บ้านตอนนั้นเลยครับผม
ตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่
ใช่ตอนเรียนโทอยู่ครับ
แต่เห็นว่าจุดเริ่มต้นของก่อนที่ไปอเมริกาเมื่อประมาณ หก ปีที่แล้ว ก็คือตั้งใจจะไปศึกษา
ใช่ตอนแรกตั้งใจจะไปเรียนแค่ภาษาปีหนึ่งครับผมแล้วก็พอดีเอ่อพอเรียนไปอยู่ปีหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากอยู่ต่อเพราะว่าเอ่อได้มีโอกาสเจอพี่เลือกฤทธิ์ติลวณิชครับผมเขาเอ่อชวนผมไปทำโปรเจกต์ที่ซานฟรานซิสโกตอนนู้นเป็น
ค่ะ ค่ะ
assistant เขาแล้วก็ ไปทำงานก็เห็นการทำงานระบบระดับโลกครับผมว่าโอ้ยงานที่ผมวาดให้พี่เลือกฤทธิ์ตอนนั้นก็คือช่วยเขาอะครับ เขาบอกว่าอ่าฝ้าข้างบนน่ะฝ้าบนเพดานนะครับอ่ามันเป็นสีเทา มันไม่เข้ากับงานชิ้นนี้
ค่ะ
ก็คือเย็นนั้นปุ๊บทั้ง museum เปลี่ยนเป็นสีขาวหมดเลยครับผม
เราก็คือไปช่วยเปลี่ยนสีฝ้านั่นแหละ
ใช่ก็คือมีช่างทั้งหมดมาเป็นรถสิบล้อประมาณสองคันต่อกันแล้วคือเปลี่ยนสีข้างบนหมดเราก็เลยคิดว่าโอ้ยเราอยากจะเรียนรู้ศิลปะอย่างนี้ต่อไปอยากจะมารู้จัก
ค่ะ
art world จริงๆมั่งอะไรเงี้ยก็เลยขออนุญาตอยู่ต่ออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ก็เลยเข้าไปเรียนศิลปะที่มหาวิทยาลัย
ใช่ ใช่ครับผมตอนปีที่สองครึ่งครับผม apply เข้าไปที่ซานฟรานซิสโกครับผม
ค่ะ แต่เหมือนก็ได้สักพักเดียวเท่านั้นเอง เกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ก็ ไปอยู่ประมาณปีหนึ่งครับผมตอนนั้นก็รู้สึกว่าเราเริ่มใช้เงินเยอะแล้วเงินเริ่มหมดแล้วก็เอ่อเริ่มติดต่ออาจารย์บอกว่าเออเนี่ยอ่าอาจารย์ทุกคนชอบงานที่ผมทำมากตอนนั้นผมทำโปรเจกต์ชุดคนไร้บ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าไม่เคยมีใครทำอย่างนี้แบบที่คุณทำมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วงานที่คนไร้บ้านไม่เอาเขาก็ขอเก็บไว้ที่มหาลัย
ค่ะ
ผมก็เลยเอ่อบอกอาจารย์ว่าขอเอ่อเป็นแบบเอ่อทุนมีไหมหรือมีสปอนเซอร์จากมหาลัยไหมช่วยลดค่าเรียนให้ผมหน่อย
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะไรเงี้ย แต่เขาบอกผมว่าไม่มี green card กับ citizen ก็เลยเอ่อให้ทุนผมไม่ได้แต่เขาชอบผมมากๆนะฮะงานที่ผมทำใช่เขาเลยตัดสินใจว่าเอองั้นผมลาออกแล้วกันไม่อยากให้ที่บ้านลำบากด้วยครับผม
ชอบมากแต่ช่วยไม่ได้ ค่ะ
ตอนนี้ก็คือออกมาจากมหาลัยเรียนไปปีหนึ่งครับผม
ตัดสินใจยากไหมวันนั้นที่แบบ
ไม่ยากครับผม
ต้องลาออก
<laughs> ก็ออกเลยครับผมเพราะรู้สึกว่าเอ่อการเรียนของมหาลัยเอ่ออยากจะให้ผมแสดงงานในเอ่อแกลเลอรี่หรือ museum อย่างเดียวแต่ผมกลับมองว่าศิลปะมันไม่ได้อยู่แค่นั้นครับผมศิลปะมันสามารถเอ่ออยู่ข้างถนนก็ได้ทุกที่มันสามารถทำงานศิลปะได้ครับผม
คือ ค่ะ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าจากเดิมที่เราเห็นผลงานในแกลเลอรี่เนาะแล้วเลยทำให้เราตัดสินใจเข้าไปเรียนศิลปะ แต่วันหนึ่งเราเรารู้สึกว่า
อืม
งานมันอยู่ข้างถนนได้อะ
มันเหมือนกับว่าเอ่อพอเราทำโปรเจกต์คนไร้บ้านตอนช่วงแรกครับผมผมเรียกโปรเจกต์กันว่า
ค่ะ
Help ครับผมก็คือผมได้เริ่มคุยกับคนที่ผมไม่เคยคุยมาก่อนครั้งแรกก็ซึ่งจริงๆผมก็กลัวมากนะฮะ
ค่ะ
เขามองเราเป็นคนชั้นสามซึ่งเขาเป็นคนชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็เราจะไปช่วยเขาทำไมอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนพอทำไปเรื่อยปุ๊บ
ค่ะ
เอ่อเขาก็เริ่มเปิดใจให้เราเอ้ย มานั่งวาดเราสินั่งวาดเพื่อนเราไหมตรงนี้มีเพื่อนเรานั่งอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตามเพื่อนเขามาอีกคนนึงมานั่งให้เป็นแบบให้เราอะไรเงี้ยเราก็วาดไปอีก
ค่ะ อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าเออจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีนะเพียงแต่ว่าภาพลักษณ์ภายนอกเขาดูเป็นคนดำเขาดูน่ากลัวเขาดูแบบอ่าดูแบบโผงผางอะไรเงี้ย
ค่ะ
ดูอันตราย
คืออย่างวันนี้เนี่ยมีภาพของคนไร้บ้านเป็นร้อยๆภาพนะคะที่คุณไพโรจน์ได้วาดเอาไว้
ฮะ
แต่ว่าในวันเริ่มต้นในวันแรกๆเชื่อว่ามันไม่น่าจะง่ายอ่ะเพราะการที่แบบใครก็ไม่รู้แถมเหมือนแบบคนต่างชาติอีกอยู่ๆมาขอวาดรูปเราแบบนั้น ตอนนั้นเริ่มต้นครั้งแรกๆเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ตอนนั้น กลัวมากครับผมผมเขาคนแรกที่ผมไปขออนุญาตเขาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับผมจำได้คือคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะจะพูดกับเขายังไงจะเกริ่นกับเขายังไงดี
อืม ค่ะ
จะเอ่อ จะพูดยังไงให้เขาเชื่อว่าเราเป็นมาช่วยเขาจริงๆอะไรเงี้ยก็เริ่มไปนั่งคุยกับคนแรกเขาก็ปฏิเสธผมนะฮะ
ค่ะ
ก็ไปหาคนต่อไปก็เออเราบอกเขาว่าเราจะมา วาดรูปคุณแล้วก็ให้คุณนะตอนนั้นทำแค่นี้ครับผมก็ เขาก็ไม่เชื่อเขาก็จะมาวาดทำไมแล้วเขาก็เห็นว่า สิ่งคุณทำมันไม่มีประโยชน์อะไรครับผมรูปที่คุณใช้ให้ผมมันก็ กินไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยเออเอาเป็นเงินมาได้ไหมหรือเอาเป็นพิซซ่ามาได้ไหมมาให้ผมอะไรเงี้ยเขาก็อยากได้อย่างนั้นมากกว่า เขาทำไปมาเดินไปมาสักสี่สี่ชั่วโมงมันก็เจอคนหนึ่งเขาก็ยอมให้วาดเพราะเขาเป็นคนแบบคนที่ไม่มีขาสองขาเขาไปเขาหนีผมไม่ได้
อา
<laughs> เขานั่งอยู่ตรงนั้นผมก็เลยขออนุญาตวาดเขาแล้วก็ให้รูปเขาไปครั้งแรกครับผม
<laughs> อืม การที่เราเข้าไปนั่งวาดแบบนั้นอยู่ๆคือนั่งวาดไปเลยหรือว่าเราต้องมีการปฏิสัมพันธ์อะไรกับเขายังไงบ้างไหม
ใช่ตอนแรกก็คือต้องคุยกับเขาก่อนผมต้องคุยว่าเขาเป็นคนไร้บ้านได้ยังไงเขาเอ่อทำอะไรมาก่อนเขามีความฝันไหมเขามีความหวังไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเขามีความเชื่อเรื่องอะไรครับผมก็คือจะเอาเรื่องราวทั้งหมดของเขามาใส่ในผลงานของผมมาแปลเป็น
อืม
painting คือมาสร้างเป็นแรงบันดาลใจใหม่ครับผม
อืม คือเห็นบอกว่าอย่างตอนที่เราไปวาดเนี่ยเราก็จะไม่ได้ว่าไปเลือกมุมแคบๆที่คนจะได้ไม่รบกวนคนอื่นแต่ความตั้งใจนี่คือต้องรบกวนให้ได้มากที่สุดแหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ก็คือตั้งใจจริงๆที่ผมทำที่นิวยอร์กตรง Times Square ที่ผมทำก็คือผมต้องการทำนั่งขวางถนนกลางเมืองเลยครับผมก็คือไม่ให้คนเดินครับผม
เออ
เพื่อให้คนเห็นว่าเนี่ยมีคนไร้บ้านอยู่เขาต้องการความช่วยเหลือคุณจะช่วยไหมในขณะที่คุณเป็นคนแบบเอ่ออยู่ในเมืองหลวงที่แบบว่าเจริญมากที่สุดในโลกแล้วก็มีแต่เงินวันๆมีแต่คำว่างานงานงานแต่ว่าวันเนี้ยเขาขอคุณข้างถนนคุณเห็นเขาไหมอะไรเงี้ยก็คือตั้งใจขวางเลยครับ
ค่ะ แล้วการไปขวางของเราอย่างนั้นมันชะลอคนจากที่เขาเร่งรีบให้มันช้าลงแล้วหันมามองคนอื่นมากขึ้นได้ไหม
ชะลอ ใช่ เอ่อมีผลมากนะฮะก็คือทุกคนเดินไม่ได้เขาก็ต้องชะลอครับผมแล้วก็เห็นแล้วเขาก็เห็นเหมือนกับว่าวันนี้เขาไม่ได้ช่วยวันพรุ่งนี้เขาอาจจะช่วยก็ได้ในความคิดผมคือไม่ไม่จำเป็นต้องช่วยวันนี้ก็ได้แต่หลายๆคนเขาก็มาลงมือวาดกับผมมีเด็กๆมานั่งวาดด้วยก็ผมก็เชิญชวนให้เด็กมาวาดแล้วก็ให้คนไร้บ้านไปด้วยกันครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม
จริงๆมันอาจจะไม่ต้องเขียนสมบูรณ์ก็ได้นะงานศิลปะอะไรเงี้ยอาจจะแบบ อ่าเขียนตามที่เขาเป็นบางคนบ้านไฟไหม้อย่างเงี้ย
ค่ะ
บางคนอ่าอ่าไปเป็นทหารมาแล้วเหยียบระเบิดมา เราคงไม่ต้องเขียนให้เขาสวยหรูอะไรเงี้ยอาจจะเขียนแบบเท่าที่เขาพูดมาแล้วเขารู้สึกแล้วก็แปลงเป็นงานศิลปะของเรา
ค่ะ
อาจจะหยาบๆก็ได้
อืมแสดงว่านั่นก็เลยเปลี่ยนวิธีการสร้างศิลปะวิธีการวาด
ใช่ ผมก็เลยไม่มีสไตล์ครับผม
อืม
ก็เลยแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามบางคนชอบการ์ตูนผมจะเขียนเป็นการ์ตูนครับผมบางคนชอบ
อ๋อ
Bugs Bunny ผมจะเพิ่มสีให้เป็น Bugs Bunny แทนอะไรเงี้ย
คุณไพโรจน์คุยแล้วก็วาดจนกลายเป็นเรียกว่ามีเพื่อนเป็นคนไร้บ้านทั่วนิวยอร์กไปหมด
อืม ใช่ใช่
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าแบบกลายมาเป็นเพื่อนกันได้ยังไง
อืม ก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกเราทำปกติไปเรื่อยใช่ไหมทำไปทุกวันทำไปทุกวันคนก็ไม่ชอบผมนะฮะ
ค่ะ อืม
แรกๆคนก็คิดว่าผมเอ่อ มาสร้างภาพ
ค่ะ
มาหากินกับคนไร้บ้าน แล้วก็มาหาประโยชน์กับคนไร้บ้านหรือเปล่าอยากจะดังหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมทำทุกวันทำทุกวันทำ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 จากคนที่เขาเคยพูดเขาก็ส่งข้าวส่งน้ำมาให้ผมตอนนี้ทุกคนทุกคนที่อยู่ที่นิวยอร์กนะฮะ
ค่ะ
ส่งข้าวส่งตังส่งเงินหนึ่งดอลลาร์ยี่สิบดอลลาร์มาให้ผมเพื่อเอาไปมอบให้กับคนไร้บ้านส่งเสื้อ เหมือนกับว่าเราทำมันทุกวันมันจะกลายเป็นเรื่องปกติของคนที่นิวยอร์กแล้วก็คนที่เป็นแบบของเราครับเขาก็เชิญชวนเพื่อนให้มาอยู่ในอยากให้อยู่ในม้วนกระดาษแผ่นนี้ด้วยกันจังเลยอยากจะ
อืม
เหมือนคนนี้เราก็รู้จักนะอยากจะให้เขามาอยู่ในนี้ด้วยมีน้องหมาตรงนี้ด้วยนะเอามาไว้ในไว้ในกระดาษได้ไหมอะไรเงี้ยก็เหมือนกลายเป็น community ขึ้นมาเล็กๆกลายเป็นแบบสังคมเล็กๆขึ้นมาครับผม
ค่ะ อืมเห็น
เขาไปพูดกันเองในในกลุ่มของคนไร้บ้านนะผม
ค่ะ เห็นว่าเดินไปไหนมาไหนก็กลายเป็นมีคนที่มาทักทายเราเป็นคนไร้บ้านเต็มไปหมด
ใช่ ใช่ก็เป็นคนทักทายปกติจะไม่มีใครคุยกับเขานะครับแต่ผมเดินไปปุ๊บก็จะมีคนเฮ้ย how are you อะไรเงี้ยแบบเออมาทักทายเราเอาขนมปังมาแบ่งให้เรากินแล้วเออวันนี้จะวาดรูปหรือเปล่าอะไรเงี้ยวาดรูปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
อืมเดี๋ยวเขาจะตามไปดูนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ เห็นว่าผลงานเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แค่โอเคเราวาดแล้วส่วนหนึ่งมอบคืนให้กับนายแบบนางแบบคนไร้บ้านของเรา
ใช่
แต่ว่าบางส่วนที่เขาปฏิเสธเราก็เก็บเอาไว้
ใช่ใช่มีอยู่ที่ผมประมาณเจ็ดสิบกว่าชิ้นครับผมแล้วก็ผมยังเก็บไว้อยู่นะครับถ้ามีโอกาสได้แสดงงานหรือมีโรงเรียนหรือมูลนิธิไหนสนใจผมจะช่วยนะครับจะบริจาคให้นะครับ
ค่ะ แต่ว่าเห็นสุดท้ายแล้วผลงานเราก็ได้เข้าไปจัดแสดง
ใช่ครับมีมันมีโปรเจกต์หนึ่งก็คือที่ที่ The New Museum ครับผมมีพี่คีธเขาเป็น
ค่ะ
curator ที่ The Lodge Gallery ครับผม
ค่ะ
พี่คีธพี่เจสันเขาก็เลยนำเสนอส่งเว็บไซต์ผมไปให้ที่ The New Museum แล้วเขาก็พอ New Museum เห็นเขาสนใจโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ผมแค่บอกว่าเขาอยากทำโปรเจกต์ขึ้นมาเป็นของ New Museum ขึ้นมา ผมก็เลยบอกว่างั้นก็ส่งพวกผมเข้าไปอยู่ในบ้านคนไร้บ้านเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ที่นู่นสามอาทิตย์ครับผม
ค่ะ อืม
ก็เป็นไปปลอมตัวไปทำความสะอาดไปขัดพื้นไปหั่นผัก หั่นมันที่นู่นครับผมแล้วก็เขาโดยที่เขาไม่รู้เลยนะครับทุกคนที่นั้นไม่มีใครรู้เลยว่าผมปลอมตัว
ค่ะ คือทุกคนคิดว่าเราเป็น
เป็นพนักงานคนหนึ่ง
หนุ่มเอเชียที่เป็นคนไร้บ้าน
คนไร้บ้านใช่ใช่เขาคิดว่าเป็นคนไร้บ้านจริงๆครับผมเขาก็ช่วยเขาทำความสะอาดเก็บที่นงที่นอนอะไรให้เขาครับผม
อืม ค่ะ
ก็
แล้วได้สร้างผลงานเมื่อไหร่ยังไงคะ
ทำไปประมาณอาทิตย์หนึ่งตอนแรกเครียดมากเลยครับเพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลยครับเขาคิดว่าเราเป็นคนไร้บ้านจริงๆใช้เราใหญ่เลยครับ
เขาก็เลยใช้เราใหญ่เลย <laughs>
แล้วก็เลยเออ พออาทิตย์หนึ่งปุ๊บผ่านไปก็ก็ถามอีกเขาถามทุกวันนะฮะว่าเออฉันขอวาดรูปได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะฉันชอบวาดรูปเลยนะอะไรเงี้ยฉันอยากจะสเก็ตง่ายๆชิ้นเล็กๆแค่เนี้ย
อืม
เอ สี่ พออะไรเงี้ย
ค่ะ
มีคนหนึ่งเขาอนุญาตให้ผมวาดผมก็เลยรีบวาดเลยตอนนั้น รีบรีบวางจากหั่นผักทิ้งไปเลยแล้วก็รีบมาวาดรูปครับผมแล้วก็วาดมาสองชิ้นแล้วก็ถามเขาว่าเขาชอบชิ้นไหนเขาให้เขาไปชิ้นหนึ่งแล้วชิ้นหนึ่งผมก็เก็บไว้ผมตั้งใจจะไปโชว์ที่
ค่ะ
museum อยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
วันที่จัดแสดง
ใช่
ก็ได้พากลุ่มคนไร้บ้านกลุ่มเนี้ยไปเป็นผู้ชมด้วย
ใช่ผมก็คือวันที่แสดงก็คือเชิญคนที่เป็นนายแบบทั้งหมดเข้า museum หมดผมเหมือนกับว่าผมอยากจะให้ทุกคนให้เกียรติเขา
ค่ะ อืม
เขาคือคนเหมือนกันเราไม่มีขาวไม่มีดำไม่มีเอเชียไม่มีอเมริกันไม่มียุโรปครับผมไม่มีจีนแขกไทย
อืม
อยากให้ทุกคนมันเท่ากันครับผม
เขาตกใจไหม เพราะว่าอย่างที่บอกเขาวาดเพราะว่าเรา
เขาตกใจมากครับ
เขาไม่รู้นะว่าเราเป็นศิลปินอะไรแบบนี้
ใช่ใช่เขาตกใจมากครับผมเพราะเซอร์ไพรส์มากที่แบบมีรูปเขาอยู่ใน museum
ค่ะ
อย่างนี้ครับผมแล้วมีคนมาชื่นชมเขามาคุยกับเขาเหมือน
อืม
เหมือนเขาเป็นคนทั่วไปคนหนึ่งครับผม
ค่ะ เห็นว่าได้จัดแสดงถึงสองครั้งด้วยกับงานนิทรรศการ
ใช่ ใช่ครับผมครั้งที่สองก็จะเป็นเอ่อเป็น
ที่นู่น
Idea City ครับผมที่ New Museum จัดเขาก็มาดูว่าไอเดียของเรามันน่าสนใจเออมันน่าจะทำอะไรกับ
ค่ะ
city ได้เขาก็เลยเรียกผมไปคุยอีกผมก็เลยทำเป็นโปรเจกต์แบบว่าเชิญชวนคนทั้งนิวยอร์กครับผมมาเขียนรูปด้วยกันสิบเมตรข้างถนนครับผมเคยทุกคนมาเขียนรูปทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม แต่เห็นว่าหนทางเราก็ไม่ได้ว่าราบรื่นไปซะทีเดียวนอกจากต้องพยายามหาคนไร้บ้านที่ยอมให้เราวาดแล้ว
อือฮึ
การไปนั่งกลางถนนแบบนั้น เขาไม่ว่าไม่จับไม่อะไรกันเหรอคะ
ครับโดนจับครับผม
<chuckles>
ผมโดนประมาณยี่สิบ ticket นะฮะ
อืม
แล้วก็รูปพวก ticket ก็จะแปะอยู่ในรูปรูปวาดไปเลยครับผมผมก็แปะทิ้งไว้เลย
ครั้งไหนที่โดนจับจะแปะไว้ด้วย
ใช่ข้างไหนโดนจับจะโดนจะแปะรูปไว้เลยครับผม
เพราะนั่นถือว่าเป็นการกีดขวางการจราจรอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ฉันตั้งใจตั้งใจให้โดนจับอยู่แล้ว
เพราะอะไรคะเพราะอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้เขาเออจับเราไปเลย
<laughs> ตั้งใจขวาง ให้เหมือนกับว่าถ้าสมมติเรานั่งหลบๆคนก็จะไม่เห็นอยู่ดีเหมือนที่คนไร้บ้านนั่งเพราะเขาไปนั่งหลบตามต้นไม้ตามตึกตามซอกอะไรครับผมก็เลยเชิญคุณมานั่งตรงกลางถนนเลยแล้วเขียนตรงกลางเนี่ยให้คนเดินไม่ได้ด้วยแล้วก็เลยโดน
ค่ะ
ticket ไปด้วยผมก็ถามตำรวจนะว่าคุณจะช่วยบริจาคไหมแต่ผมอะ จ่าย ticket คุณแน่นอนอยู่แล้วเจ็ดสิบห้าเหรียญร้อยเหรียญอะไรก็ว่าไปครับ
ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไม่มีเงิน
ใช่ จะมีครั้งหนึ่งครับผมแบบว่าใช่
ใช่ไหมคะ <laughs>
ใช่ มีครั้งหนึ่งแบบว่ามีเด็กๆผมชวนเด็กๆมาวาดอยู่สิบกว่าคนนะข้างถนนกับผม
ค่ะ
เขากำลังนั่งเด็กกำลังวาดอยู่เงี้ยปุ๊บแล้วก็ตำรวจมาจับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเฮ้ยน้องทำอย่างนี้ได้ไงมันมาวาดรูปข้างถนนอย่างนี้ได้ไงมัน พื้นที่มัน มีกฎหมายนะห้ามวางของขายห้ามวาดห้ามร้องเพลงข้างถนนอะไรอย่างนี้เพื่อให้เมืองสะอาดเพื่อให้เมืองที่แบบที่มันดูดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจจับเด็กๆผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจับจับผมก็ได้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์ข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วปล่อยน้องๆวาดไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวส่งน้องกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วผมก็เลยถามตำรวจว่าถ้าเป็นลูกคุณวาดอยู่คุณจะจับเขาไหมอะไรเงี้ยเขาเขาก็ไม่ตอบอะไรนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ผมว่าเขาก็ได้คิดอะไรเงี้ยผม
คือ เขาได้คิดแต่เหมือนกับก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ในแบบนั้นไป
ใช่ครับผม
แต่เห็นว่าศิลปะที่เราทำเพื่อคนอื่น เพื่อคนไร้บ้านที่เราไปเจอเป็นนายแบบนางแบบของเรา วันหนึ่งมันเคยกลับมาช่วยคุณไพโรจน์ด้วยเหมือนกัน
ครับจริงๆเอ่อเหมือนกับว่าเอ่อ สิ่งที่ผมทำอยู่ข้างถนนทุกวันทุกวันนะครับแล้วคนที่เขาเห็นที่อยู่ที่นิวยอร์กเป็นคนไทยหรือเป็นคนอเมริกันก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ
เขาเห็นสิ่งที่เขาทำวันหนึ่งเขาก็เลยช่วยส่งสีส่งอาหารส่งน้ำทุกวันนี้ผมก็แบกน้ำแบกสีแล้วก็ม้วนกระดาษแผ่นใหญ่ห้าสิบเมตรแบกเดินทั่วนิวยอร์ก
อืม อืม
ไปกับเพื่อนคนสองคนช่างภาพที่ชื่อโอก็ตามไปด้วยอะไรครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปกันหมด
อย่างครั้งหนึ่งที่ว่าเคยเกือบจะต้องติดคุกโดนจับ เราก็รอดพ้นมาได้ด้วยงานศิลปะของเราด้วยเหมือนกัน
ฮะ ใช่
อาจอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ครับผม เคยผมเคยติดคุกทีหนึ่งที่นิวยอร์กครับผมตอนนั้นไปพ่นกราฟฟิตี้ครับผม
ค่ะ
แล้วก็โดนจับติดคุกไปขึ้นศาลสองครั้งครั้งแรกผม ว่าความแพ้ครับผมเพราะผมไม่มีอะไรไปสู้ผมไม่รู้จะไปพูดอะไรกับเขา ผมทำผิดจริงๆเลยใช่ไหมฮะครั้งที่สองปุ๊บเขาก็ให้ผมใช้ทนายหนึ่งคนไปคุยกับเขา
ค่ะ
แล้วผมก็ส่งลิงก์ทั้งหมดที่ผมทำร้อยกว่าลิงก์ครับผมที่ที่เขียนรูปข้างถนนและช่วยคนไร้บ้านแล้ว เขาก็ดูเขาก็บอกว่าอุ้ยสิ่งที่คุณทำอ่ะ ไม่ต้องโดนจับแล้วมั้งอะไรเงี้ยเออมันมันมีแต่ประโยชน์มีแต่สิ่งที่ดีอะไรเงี้ยเออฉันไม่เอาไม่เก็บตังค์คุณไม่จ่ายค่าทนายไม่ต้องจ่ายทุกอย่างคุณผ่านหมดเลยครับผมปล่อยออกมาเลยใช่ครับ
หลุดมาเลย จากผลงานศิลปะที่เราทำแล้วเราให้เขาดู
ใช่ ใช่ใช่ครับ
คือเขาเห็นถึงความตั้งใจเนาะของเราที่ทำที่ที่นิวยอร์กด้วย
ใช่ครับผม
วันนี้คุณไพโรจน์เป็นคนที่คนที่นิวยอร์กรู้จักโดยเฉพาะชุมชนคนไทยหรือว่าคนไร้บ้านที่กลายเป็นเพื่อนเราเต็มไปหมด
ใช่ครับ ฮะ
กลับมาเมืองไทย ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเหมือนกัน
ครับ
กลับมาวาดภาพคนไร้บ้านที่เมืองไทย เป็นยังไงบ้างเหมือนหรือต่างกันกับที่นิวยอร์กที่อเมริกายังไงไหม
จริงๆต้องบอกกันว่าต่างกันเยอะเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเออมันเรามันคนละศาสนาเชื้อชาติแล้วก็ผิวขาวผิวดำเอ่อหัวทองหัวดำอีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอย่างที่นิวยอร์กอ่ะมันจะน่าสงสารตรงที่ว่าบางทีลบยี่สิบครับผมหิมะตกก็คือท่วมรถเก๋งรถกระบะนะครับหิมะครับผมเขานั่งอยู่ตรงนั้นครับผมเราก็นั่งกันเป็นเพื่อนเขาด้วยเราก็สงสารเขาอะไรเงี้ยผมก็ไปช่วยเขาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ส่วนที่ไทยเอ่อเราจะเห็นอีกมุมหนึ่งก็คือจะเป็นคนตาบอดคนพิการร้องเพลงขอความช่วยเหลือซึ่งเราสะเทือนกว่าเราเป็นคนไทยครับผมเราโตมากับวัฒนธรรมแบบนี้
อืม ค่ะ อืม
เราเห็นเราก็สงสารผมว่าเอ่อเมืองไทยน่าสงสารนะครับในความคิดผมแต่ว่าในขณะเดียวกันเมืองไทยยังมีวัดเขาสามารถไปหาข้าวกินตามวัดหรือพระบริจาคให้แบ่งข้าวให้ทานหรือว่าคนไทยที่สงสารอยู่แล้วชอบบริจาคอยู่แล้วอะไรเงี้ยผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่นิวยอร์กผมว่าน่าน่าสงสารเหมือนกัน
อืม
ในในมุมมองผมนะฮะเพราะมันหนาวครับ
อืมพอเป็นคนไทยด้วยกันคุยง่ายขึ้นไหมหรือจริงๆแล้วอาจจะยากขึ้นหรือเปล่า
อ่ายากขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆเขาไม่เข้าใจศิลปะเลยครับผมถ้าเป็นนิวยอร์กเขายังคุยง่ายตรงที่ว่าเขาโตมากับวัฒนธรรมของศิลปะ
ค่ะ
ทุกทุกรัฐเขามีงาน art ให้เสพเยอะแยะไปหมดแต่ที่เมืองไทยเราคนไทยโตมาด้วยแบบเอ่อไม่ใช่เป็นวัตถุนิยมไม่ได้แบบว่าเป็นศิลปะใช่ไหมครับมันก็เลยแบบเข้าใจยากเขาจะถามว่าน้องจะวาดไปทำไมอะไรเงี้ย มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยใช่แล้วเขาก็คนไทยขี้อายด้วยก็ไม่อยากเป็นแบบไม่อยากเป็นอะไรเงี้ยครับผมก็จะพยายามจะอธิบายให้เขาฟังนะว่าเออควรจะบริจาคให้คุณป้าเยอะนะควรจะมาคุยกับคุณป้าเยอะขึ้นนะแล้วก็จะหาแบบเผื่อมีองค์กรไหนมาช่วยคุณป้าอีกอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเห็นว่าอย่างอยู่ที่เมืองไทยตอนนี้กลับมาได้นานเท่าไหร่แล้วคะ
เพิ่งกลับมาได้สองอาทิตย์ครับผม
สองอาทิตย์วาดไปกี่คนแล้วคะ
เอาไปเจ็ดคนแล้วฮะ
เจ็ดคน
ยังไม่หยุดเลยครับ <laughs> สองอาทิตย์ใช่
ล่าสุดคนที่เจ็ดก็คือภาพนี้
ใช่ภาพนี้ครับคนที่เจ็ด
ภาพนี้นี่คือเป็นใครคะแล้วเราไปเจอที่ไหนคะ
ภาพนี้คุณยายคานครับผมสุขแสวงที่สยามครับผมแล้วคุณป้าเขาทำพวงกุญแจขายข้างถนน
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่าพวงกุญแจมีสีชมพูสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวผมก็เลยหยิบสีพวกนั้นมาใช้ในใบหน้าของคุณป้าเพราะคุณป้าบอกว่าทุกวันกลับบ้านก็ต้องนั่งทำพวงกุญแจเพื่อมาขายให้ลูกๆหลานๆเขาซื้อกันเป็นค่าเลี้ยงชีพเขา
ค่ะ พวงกุญแจ ค่ะ อืมอย่างภาพเนี้ยเราก็จะเห็นว่า คุณไพโรจน์ก็จะเขียนชื่อเขียนก็เรียกข้อมูล
ใช่ครับผมก็เป็นข้อมูลที่ผมคุยกับคุณยายตอนต้นเลยครับผมว่าแล้วผมจะมาแปลงเป็น
ค่ะ
painting แล้วก็จะเอาข้อมูลจริงๆมาใส่ใน painting ไปด้วยครับผมทุกชิ้นที่นิวยอร์กก็เหมือนกันนะผมใส่ข้อมูลจริงทุกอันครับผม
ค่ะ สำคัญไหมสำหรับการที่เราจะได้นอกจากวาดภาพแล้วแล้วข้อมูลเหล่านี้ที่ใส่ลงไปด้วย
สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างบางทีผมจะลงที่อยู่ไว้ลงเบอร์โทรไว้ว่าเขานั่งอยู่ตรงสยามเบอร์โทรอะไรอะไรเงี้ยเวลาคนที่อยากจะไปช่วยวันนี้ไม่ได้ช่วยวันพรุ่งนี้เขาอาจจะตามมาช่วยอีกก็ได้ครับผม
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับ
อืม
เอ่อเป็นเหมือนกับกระบอกเสียงหนึ่งให้สังคมว่าเออคุณยายนั่งอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย
ค่ะ อย่างอีกคนหนึ่งที่เห็นว่าก็คือเป็นคนไร้บ้านที่นอนอยู่บน บี ทีเอสสยาม
ใช่นอนใช่ใช่ครับผม
อันนั้นไปขอเขาวาดยังไงคะ
คือต้องบอกก่อนว่าคนคนนั้นอาจจะแบบว่าพิเศษนิดนึงเป็นคนพิเศษนะผมก็คือเขาไม่ได้ปกติเหมือนกับพวกเราบางทีเขาเวลาผมไปขออนุญาตเขาเขาบอกว่าเออวาดเลยเดี๋ยวนั่งให้นั่งตรงเนี้ย
ค่ะ
พอพอเขานั่งปุ๊บผมก็กำลังวาดเป็น portrait กลางท่านั่งนะฮะเขาเปลี่ยนใจเขาบอกนอน เขาก็นอนเลยเราก็เลย เอ๊ะ มันคงเอ่อคงมีคงมีมีอะไรผิดปกตินิดนึงแล้วล่ะเราก็เปลี่ยน portrait เป็นท่านอนตามอะไรเงี้ยแล้วคุณลุงเขาก็ขึ้นมานั่งใหม่เขาบอกว่าเออ วาดเสร็จยัง
ค่ะ
ยังไม่ได้วาดเลยครับคุณลุงก็บอกเขาไปอย่างเงี้ยก็ขออนุญาตเขางั้นเดี๋ยวขออนุญาตสักสองชั่วโมงนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะขอวาดแล้วเชิญชวนคนมาบริจาคให้คุณลุงอะไรเงี้ยเขาเออเอองั้นก็วาดไปเดี๋ยวผมนอนอะไรเงี้ย
กว่าจะเสร็จสองชั่วโมงจริงไหมคะเนี่ย
ก็เดินไปเดินมากับคุณลุงนั่นนะฮะ
ค่ะ
เดินไปเดินมาเดินไปตามบางทีแกบอกไปละเบื่อ <laughs> อะไรเงี้ยเราเราก็ไปเดินตามแกกลับมาคุณลุงครับลืมลืมของลืมเนี่ยเงินบริจาคคุณลุงเนี่ยคนวางขนมปังไว้นะคุณลุงไม่เอาเหรอ
เออ เออ
เออเออลืม <laughs> กลับมาเอา
นี่ถือเป็นสีสันเหมือนกันของการทำงานศิลปะเนาะ
แล้วก็มานั่งแบบ
เพราะเราได้ได้สัมผัสชีวิตจริงในที่หลากหลายมากๆแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ครับผมก็คือเหมือนกับว่าเราเดาไม่ได้เลยว่าที่ผมวาดมาสามร้อยคนคือไม่เหมือนกันทุกคนครับเหมือนชีวิตจริงๆของคนเราไม่สามารถจะ วางไว้ได้ว่าจะเป็นวันนี้จะเจออะไรพรุ่งนี้จะเจออะไรใช่ไหมฮะวันนี้เราเจอคนที่เขามีประสบการณ์แบบไฟไหม้
ค่ะ
เขาก็จะแบบมีความรู้สึกข้างในเขาจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองบ้านที่ไฟไหม้เรื่องความระวังเขาจะกลัวเสียง รถไฟรถรถแตรอะไรอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
อืม สิ่งที่เราคิดว่าเราเรียนรู้
ครับ
จากตรงเนี้ย จากเรื่องราวของคนเหล่านี้คืออะไรคะ
ครับจริงๆสิ่งที่ได้อันแรกคือเหมือนว่าหัวใจเราพองโตขึ้นครับผมเราเห็นคนที่ลำบากกว่าเราเยอะมากครับผมแล้วก็แล้วเรา เราเรามีดีกว่าเขาเยอะมีบ้านให้นอนมีข้าวให้กินแล้วเราอยากจะช่วยเท่าที่เราช่วยได้อยากช่วยสังคมมากขึ้นกว่านี้อะไรครับผม
อืม
ไม่อยากเป็นแค่ศิลปินที่เขียนรูปแล้วไปแสดงแกลเลอรี่แล้วก็ขายเอาเงินเข้าตัวเองครับผมสมมุติว่าเราทำ สิ่งหนึ่งเหมือนกับว่าเราช่วยสังคมได้ วันนี้เราไม่มีอ่ะเราก็ช่วยครับผมวันพรุ่งนี้เรามีเราก็จะช่วยไปอีกครับผมอย่างเงี้ย
อย่างวันนี้กลับมาเมืองไทยในช่วงเวลาสั้นๆ เดี๋ยวก็จะกลับไปที่อเมริกาต่อ เพราะว่ามีโปรเจกต์ใหญ่ที่มีความตั้งใจมากๆ
ใช่ครับ ครับ
อยากจะทำอยู่โปรเจกต์นั้นอะไรคะ
ใช่ครับ ก็คือตอนนี้ผมเขียนรูปทั้งหมด ห้าสิบเมตรตอนนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ผมจะให้เสร็จทั้งหมดเก้าร้อย เก้าร้อยสิบเอ็ดคนเพราะว่าคนไร้บ้านที่ผมวาดอยู่ทุกวันนี้ที่ผมเจอก็คือ เหตุการณ์เขาตกงานจากเหตุการณ์ในวันๆนะผมผมก็เลยตั้งใจจะให้ทำทั้งหมดเก้าร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นอนุสรณ์อันนึงให้กับพวกเขาเลยครับผมแล้วก็ไออย่างม้วนกระดาษที่ผมวาดก็จะยาวมากๆครับผมคือมันยาวขนาดประมาณ สองถึงสาม ซอยนะฮะ
ค่ะ
ที่ผมแบกอยู่ทั่วนิวยอร์กตอนนี้ครับผม
อืม
ก็คืออยากจะเก็บบันทึกทุกคนให้อยู่ในม้วนเดียวกันให้หมดครับผมคนที่สำคัญ
ทั้งหมดเก้าร้อยสิบเอ็ด คนจะอยู่ในม้วนเดียวกัน
ใช่ ในม้วนเดียวกันอาจจะยังไม่พอผมว่าอาจต้องยาวกว่านั้นอีกครับผมก็จะต่อไปอีกครับผมต่อไปอีกครับผม
อืม ค่ะ ต่อไปอีก ตอนนี้ได้กี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ได้ประมาณสามร้อยยี่สิบเจ็ดคนครับผม
จะเป็นคนไร้บ้านในนิวยอร์ก
ใช่ครับคนละคนละบ้านในนิวยอร์กทั้งหมดครับผม
ทั้งหมด
แล้วก็อันนี้ก็จะเดี๋ยวถ้าจะมีโอกาสอาจจะได้มาแสดงที่เมืองไทยปีหน้าครับผมที่
ค่ะ
หอศิลป์อ่าอ่า
หอศิลป์สุภโชคใช่ไหมคะอืมแต่เห็นว่าก่อนจะกลับไปเนี่ยก็มีงานที่เราจะนำผลงานที่เราวาดในเมืองไทยเนี่ยไปจัดแสดงด้วย
S S A C สุภโชคใช่ครับผม S A C ครับ ใช่ใช่ก็จะมีเอ่อที่หอศิลป์ บี เอ ซี ซี ครับผม
ค่ะ
จะประมูลผลงาน
หอศิลป์กรุงเทพมหานครนะคะ
กรุงเทพใช่ครับจะประมูลงานชิ้นนี้แล้วก็อีกหลายๆชิ้นที่ผมกำลังจะวาดต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ
ก็คือผลงานเหล่านี้
ครับ
จะนำไปให้ผู้ที่สนใจเนี่ยประมูล
ใช่ครับ
ประมูลแล้วเงินเหล่านั้น
ก็จะถูกส่งมอบให้กับคนไร้บ้านนะครับผมอีกส่วนหนึ่งจะผมจะนำไปสร้างที่นิวยอร์กต่อครับผม
อืม วันนี้สิ่งที่ได้กลับมาจากผลงานเหล่านี้
ผมได้เรียนรู้การใช้ชีวิตเยอะมากได้กำลังใจจากคนได้ได้เรียนรู้ความเชื่อแล้วความหวังจากคนไร้บ้านที่เขามีความหวังที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมมันทำให้เรามองกลับแล้วมองกลับไปว่าเออเราก็อยากเป็นคนดีด้วยอยากทำความดีให้กับสังคมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจจริงๆกับการที่จะใช้งานศิลปะเปลี่ยนแปลงสังคมหรือยังนะคะ
จริงๆผมว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะฮะเหมือนกับว่าวันนี้เราเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันสามารถเป็นกระบอกเสียงบอกให้สังคมว่าเออเราทำให้สังคมหรือยังคุณวันนี้คุณทำอะไรให้สังคมอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าสังคมเห็นหรือเพื่อนๆหลายๆคนเห็นคุณจะช่วยพวกเราด้วยไหมอะไรเงี้ยคุณจะร่วมมือกับเราไหมที่จะเปลี่ยนสังคมให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวจะกลับไปสร้างงานที่นิวยอร์กที่อเมริกาแต่ว่าหลายคนที่อยากจะติดตามผลงานของคุณไพโรจน์สามารถจะติดตามความเคลื่อนไหวทำอะไรที่ไหนยังไงได้จากไหนบ้างคะ
ฮะ ได้จาก Facebook เลยนะครับอ่าเป็นชื่อไพโรจน์ พิเชฐเมธากุลครับ
ค่ะเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษใช่ครับผม
อืมก็จะมีความเคลื่อนไหวอัปเดตให้เห็นตลอดเวลาว่าไปทำอะไรอยู่
ใช่ ก่อนก่อนผมไปวาดวันหนึ่งผมจะบอกไปก่อนวันหนึ่งว่าวันนี้ผมจะไปอ่าราชเทวีนะ
ค่ะ
วันนี้ผมจะไปอ่าเพลินจิตนะ
ค่ะ
ผมจะโพสต์บอกอีกนิดนึงเผื่อคนที่จะตามมาเอาอาหารเอาน้ำเอาเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยหรือจะมาวาดรูปกับเราก็เขาจะตามมาถูกที่ครับผม
คือต้อนรับทุกคนที่อยากจะมาร่วมสร้างศิลปะครั้งนี้นะคะ
ต้อนรับทุกคนเลยครับผมใช่ครับผม ใช่
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไพโรจน์ พิเชฐเมธากุลมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็สร้างงานนี้ให้ได้
ครับผม
เก้าร้อยสิบเอ็ด ภาพเร็วๆ
ขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณค่ะวันนี้หมดเวลาของศิลป์สโมสรแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติชมเสนอแนะได้นะคะที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า เจ็ด อีเมล art club at thai p b s dot or dot th วันนี้ทีมงานทั้งหมดของศิลป์สโมสรและเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ